เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางปนัดดาเผ่าสามมุก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ขอเข้ารับการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการสำหรับปัญหาหรือแรงบันดาลใจที่พบในการจัดการเรียนรู้ และได้จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอลำดับเป็นกระบวนการและขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาสภาพปัญหา โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล เป็นโรงเรียนประถมขนาดใหญ่พิเศษ เป็นนักเรียนที่มีความพร้อมในทุกการแข่งขัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน จึงจำเป็นอย่างมากในการส่งเสริมสมรรถนะด้านต่างๆของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการทัศน์ใหม่ๆ ทำให้เป็นคนที่มีทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ และเชื่อมโยงในเรื่องต่างๆได้ แต่จากการจัดการศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากการสังเกตและแบบทดสอบพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่ 2 วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานว 2.3 เรื่อง เสียงสูง เสียงต่ำ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษาที่ผ่านมา มีผลสัมฤทธิ์ต่ำกว่าเกณฑ์ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนำเทคนิคใหม่ๆ พร้อมเทคโนโลยีมาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น จึงนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 การแก้ปัญหา โดยมีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกัน นำไปสู่ขั้นตอนที่ 3 นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปปรับปรุงในการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิพากษ์แก้ไขผ่านการเสนอจากชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกัน ตรวจสอบทั้งในด้านเนื้อหา ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนา กิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ เครื่องมือวัดประเมินผล ข้อเสนอแนะอื่นๆ เพื่อให้ผู้เรียนไม่ขาดหายไปในกิจกรรมที่ต้องพัฒนา นำไปสู่ขั้นตอนที่ 4 การนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ 1. ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายการนำความรู้เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถระบุตัวแปรและทดลองการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้ ด้านเจตคติ นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน โดยข้าพเจ้าได้ศึกษาหาวิธีการสอนที่นำมาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน จึงได้นำเทคนิคสืบเสาะหาความรู้ 5E มาใช้แก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้แบบ 5E เป็นขั้นตอน เป็นกระบวนการเรียนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาและศึกษาค้นคว้า ลงมือปฏิบัติเพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการสนับสนุนผู้เรียน ในแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้แบ่งขั้นตอนการสอนออกเป็น 3 ขั้นตอนได้แก่ ขั้นนำ ขั้นสอน และขั้นสรุป โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นนำ โดยในขั้นนี้ครูนำเข้าสู่บทเรียน โดยครูกล่าวทักทายนักเรียนพร้อมชี้แจงกฎระเบียบในการใช้สมาร์ทโฟนในการทำกิจกรรม จากนั้นครูตรวจสอบความรู้เดิมเรื่องเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากนั้นนักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำ ซึ่งเป็นข้อสอบปรนัยจำนวน 10 ข้อ เป็นข้อสอบผ่านโปรแกรม Google Form ขั้นสอนใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ขั้นตอนที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนซึ่งเกิดความสนใจ ความสงสัยจากเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจใคร่รู้นำไปสู่ประเด็นที่จะศึกษาค้นคว้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา เป็นการทำความเข้าใจในประเด็นที่จะศึกษา วิธีการศึกษาอาจเป็นการตรวจสอบ การทดลอง การปฏิบัติ การสืบค้นความรู้เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลอย่างเพียงพอในการที่จะใช้ในขั้นต่อไป ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป เป็นการนำข้อมูล ข้อสนเทศที่ได้มาวิเคราะห์ แปลผล สรุปผล และนำผลการค้นพบในขั้นนี้ อาจเป็นการสนับสนุนหรือโต้แย้งสมมติฐานก็ได้ ผลที่ได้สามารถสร้างความรู้และช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้ ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ เป็นการนำความรู้ที่ สร้างขึ้นไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม หรือแนวคิดที่ได้ค้นคว้าเพิ่มเติม หรือนำไปสรุปอภิปราย สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆทำให้เกิดความรู้ที่กว้างขึ้น ขั้นที่ 5 ขั้นประเมิน เป็นการประเมินการเรียนรู้ด้วยกระบวนการต่างๆ ว่ามีความรู้อะไรบ้าง รู้มากน้อยเพียงใด และนำไปประยุกต์ความรู้สู่เรื่องอื่นๆ ขั้นสรุป นักเรียนได้สะท้อนคิดสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับจากการทำกิจกรรม และนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาแก้ปัญหา ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/6 ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การเรียนรู้ที่ 2 เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนมากกว่าก่อนเรียน คิดเป็น100% ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือ60% 2. นักเรียนสามารถอธิบายการนำความรู้เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ คิดเป็น100% 3. นักเรียนสามารถระบุตัวแปรและทดลองการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้คิดเป็น100% 4. นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ มีความมุ่งมั่นในการทำงานอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็น100%ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบกิจกรรมกลุ่ม โดยใช้สมาร์ทโฟนมาเป็นเครื่องมือในการทำแบบทดสอบความรู้ก่อนเรียน หลังเรียน และสืบค้นข้อมูล นักเรียนให้ความสนใจและมีความกระตือรือร้น สำหรับปัญหาอุปสรรคที่พบคือ ในการสแกน QR Code พอเข้าไปที่หน้าเว็บนั้นๆ จะมีโฆษณาขึ้นมา ซึ่งนักเรียนจะไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไร ครูต้องคอยบอกให้นักเรียนกดข้ามโฆษณาก่อนเสมอ และในขั้นทำแบบทดสอบก่อนเรียน ได้มี iPad ใช้งานไม่ได้ 1 เครื่อง ครูได้ทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นักเรียนเนื่องจากครูเตรียมเครื่องสำรองไว้ สิ่งที่ครูจะพัฒนาต่อไปคือ การนำวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ไปใช้กับหน่วยอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนต่อไป